คอมันเลยดิ เฮ้ย จับดีๆ คอหักนะตัวเอง ระวังหลุดไหล ขยับมาหน่อยลุง เหมือนไปฝั่งนู้นยังอะไรอ่ะ ขยับลูกไหม เอาขึ้นไปอะไรไหม
ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่เหรอ มันต้องเบิก ระวังคอ
ง้ำอยู่งั้น ตบกูดิ
เอาใหม่ นั่นใหม่ พาดดีๆ จับดีๆ ล็อกตรงคอไว้ก่อน แล้วค่อยปล่อยคอ ขึ้นวันนี้ ชิดคอตัวเองหน่อย ไม่ได้ห่างคอ เฮ้ย ขึ้นมาหน่อย มือน่ะ เออ คอยจับระวังด้วยนะ ถ้าคอคอแขกคอแขกแล้วรีบจับคอเลย